สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะ แบงก์ก็จะมาเปิดไพ่นะคะทำนายดวงนะคะ ในเรื่องของความรักให้กับชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟคือผู้ที่เกิดในราศีลัคนาเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็ในหัวข้อที่ว่าคนที่ห่างหายไปนะคะ นิ่งเงียบไปแล้วนะคะ จากความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟเนี่ย ตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เช่นเดิมนะคะ การทำนายเป็นแบบดวงโดยรวมค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้อาจจะตรงกับคุณ ตรงเพียงบางส่วน หรือว่าไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้รับไปแต่พลังงานที่ดี แล้วก็ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ energy ของคุณก่อนค่ะ ชาวธาตุไฟว่าตอนนี้ energy ที่โดดเด่นของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ คุณมีพลังงานของ Justice ค่ะ อืมอาจจะมีในเรื่องของการที่กำลังคิดกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ มีพลังงานของ Three of Wands Ace of Wands ค่ะ Six of Swords นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายดีมากๆค่ะ Four of Wands นะคะ แสดงถึงไพ่แห่งความมั่นคงนะคะสำหรับใน energy ของคุณนะคะ ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันนะคะ แบงค์มองว่าตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของการคิดนะคะ กำลังคิดตัดสินใจ เหมือนมันเป็นลักษณะของการชั่งใจดีกว่า ชั่งใจเลือกนะคะ ระหว่างว่า เออ คุณจะรอเขาคนนี้ต่อไปไหมนะคะ หรือว่าคุณเลือกที่จะ move on ไปข้างหน้าดีนะคะ อืม นางรู้สึกว่า อืม คุณค่อนข้างที่จะคุยกับตัวเองนะ ถามใจตัวเองนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ถ้า ถ้าความสัมพันธ์ในอดีตแล้วกันนะ ถ้าคุณดีลกับคนที่เขาแบบอาจจะมีลักษณะของความเจ้าชู้นะคะ มีคน คนคบคนคุยหลายคนเนี่ย มันก็เป็น energy ที่คุณอยากจะได้รับความยุติธรรมเหมือนกันนะ เออ ให้กับตัวคุณเองนะคะ ถ้าจากไพ่ขยายที่แบงค์เปิดได้ขึ้นมานะ เพิ่มเติมนะคะ แบงค์มองว่าตอนนี้คุณตัดสินใจแล้วล่ะ การตัดสินใจของคุณนะคะ คุณเลือกที่จะ move on ไปข้างหน้าค่ะ คุณอยากจะขอจบละกันในเรื่องราวเก่าๆ อยากจะจบความทุกข์ความเศร้า แล้วอยากที่จะ rebirth อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่ของคุณ คุณขอที่จะโฟกัสค่ะ ในเรื่องของการงานการเงิน โดยเฉพาะในเรื่องของฐานะการเงินต่างๆ คุณอยากให้มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วบางมองว่ามันมี energy แบบนั้นเกิดขึ้นแล้วด้วยนะคะ เพราะอย่างที่บอกไพ่สี่คทามันเป็นไพ่แสดงถึงความมั่นคง ความมั่นคงตรงนี้คือถ้าเป็นเรื่องงานต้องมองว่าคุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะคะ การงานประสบความสำเร็จ บางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ได้งานใหม่ มีการโยกย้ายการเดินทางนะคะ ไปรับหน้าที่ตำแหน่งงานใหม่ด้วยนะคะ หรือในบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการได้ที่อยู่ใหม่นะ ได้บ้านได้คอนโดลักษณะแบบนี้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นจริงๆค่ะ ในเรื่องของการเงินก็ด้วยเช่นกันนะคะ ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นเลยทั้งพลังงานของ Queen of Pentacles แล้วก็ Four of Wands นะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก มีโอกาสดีๆ ใหม่ๆ ในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกัน บางท่านนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์กันแล้ว ซึ่งคนคนนี้นะคะ ที่เข้ามาเนี่ย ดูแล้วเหมือนจะเป็นลักษณะของคนที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ ที่จะมาสร้าง คอมมิตเมนต์ นะคะ สร้างความมั่นคงร่วมกันค่ะ แต่ถ้าตอนนี้นะ ชาวธาตุไฟถ้าเกิดยังไม่มีใครเข้ามาสานความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ย ระหว่างเนี่ย Death Ace of Swords นะคะ เร็วๆนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์ค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดจริงๆ จะมีคนเข้ามาสานความรักความสัมพันธ์กับคุณ แล้วคนคนนี้อย่างที่แบงค์บอกนะคะ คนที่เข้ามาจะเป็นลักษณะ เอ่อ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไป ดู energy ในฝั่งของเขาคนนั้นกันบ้างค่ะ ว่าคนที่ห่างหายไปตอนนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ Three of Wands ค่ะ อืม เขาก็ มี energy ของการรอคอยอย่างมีความหวังนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของ การทำใจอะ อยู่นิ่งๆในพื้นที่ตนเองเนี่ย ดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะคะ บางมองว่าการที่เขาห่างหาย มาจากคุณแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะ อืม เขายังนั่งร้องไห้อยู่เลยนะคะ สิ่งที่เขารอคอย บางรู้สึกว่าเขาก็รอคอยอย่างมีความหวังนะคะ ที่ เอ่อ จะได้มีการเริ่มต้นนะคะ ความรักครั้งใหม่ อืม นอกจากนี้บางมองว่าคุณกับเขาเนี่ยมี Justice เหมือนกันด้วยนะ เอ่อ ขอ ขออ่านเป็นบางกรณีแล้วกันนะคะ การที่มี Justice ขึ้นลักษณะเหมือนกันแบบนี้ คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของเอกสารทางราชการหรือเปล่า เอ่อ คุณอาจจะมีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสก็ได้นะ อืม หรือ เอ่อ ใช้ชื่อร่วมกันในการทำธุรกรรมอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วมันเหมือนว่ามันเป็นลักษณะว่าคุณกับเขาอาจจะมีการนัดวันกันอะ นัดวันที่จะมาเคลียร์ในเรื่องของเอกสารในตรงนี้ ซึ่งจากหน้าไพ่อะ เขาไม่ได้มีความสุขนะคะ เขาไม่ได้อยากที่จะให้ถึงวันนั้น ไม่ได้อยากที่จะให้เกิดอย่างนั้นเลยนะคะ อืม มี Hierophant ขึ้นมา เขาอยากให้คุณให้อภัยให้เขาค่ะ เขาคิดถึงคุณนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เขาใช้วิธีการสืบส่องคุณ นะคะ ไปดูว่าตอนเนี้ยคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชีวิตคุณเป็นยังไง คุณมีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง แล้วเขาก็ไปโฟกัสในเรื่องของการงาน โฟกัสมากๆเลยนะ ไปทำงานแทน เหมือนทำงานเพื่อจะลืมคุณน่ะ ไปโหมงาน นอกจากนี้นะคะ Page of Wands เนี่ย ถ้าจากหน้าไพ่นะคะ อาจแสดงถึงได้ว่าเขาคนนั้นบางท่านละกันค่ะ อาจจะมีการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่แล้ว มีการสานความสัมพันธ์กัน แต่มันเป็นในลักษณะที่เหมือนคล้ายๆกับเพิ่งเริ่มนะ ค่อยๆแบบว่าเรียนรู้กันไปนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งใจเขาเนี่ยเขาก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเออคนที่เข้ามาใหม่ในคนนั้นที่เขาคุยอยู่ด้วย สานสัมพันธ์อยู่ด้วยเนี่ย มันใช่คนที่เขาต้องการจริงๆหรือเปล่า เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราไปดูเพิ่มเติมค่ะว่าแล้วเขาเป็นอย่างไรอีกบ้างค่ะ เขาคนนั้นนะคะ เป็นอย่างไรค่ะ ชีวิตเขาในตอนนี้ค่ะ อืม The Fool ค่ะ เขาก็มี energy ของการที่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะ แล้วก็ค่อนข้างที่ปล่อยวางแล้วกันค่ะ ปล่อยวางนะคะ ในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องที่ ที่เขาไม่สามารถที่จะติดต่อคุณได้ดีกว่า เหมือนกับไม่สามารถทำอะไรได้อะ ถามว่าเขาอยาก take action ไหม เขาอยาก take action นะคะ เขาอยาก take action ที่จะขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อืม แต่มันดูเหมือนว่ามันมี energy ของการที่ ถ้าเป็น energy ของเขานะ เหมือนเขาพยายามที่ตัดใจค่ะ ตัดใจ หรือถ้าเป็น energy ของคุณก็คือคุณอาจจะตัดเขาแล้วอะ อืม มันคุณเขาอาจจะแสดงความเด็ดเดี่ยวมาแล้ว เพราะว่า energy ของตัวคุณอะ คุณเลือกที่จะ move on ไปข้างหน้านะคะ ตัวเขาก็เลยเนี่ยค่ะ ไปโฟกัสนะ ในเรื่องของการงานจริงๆ ที่แบงค์บอกเขาไปโฟกัส เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะคิดถึงคุณ เลยใช้ในเรื่องของการงาน แล้วถ้ามองใน ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักนะคะ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะ เหมือนเขาเลือกงานก่อนละกันในตอนนี้ ถ้าเกิดว่าในเรื่องของความรักทำให้เขาทุกข์เขาเศร้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ สถานการณ์ของเขาแล้วกันค่ะ ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ต่อไปนะคะ เราไปดูเพิ่มเติมกันค่ะว่า แล้วตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณค่ะ ชาวธาตุไฟ ขอทราบความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณค่ะ อืม เจ็บปวดค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจ หรืออาจจะหมายถึงว่าเขารู้ตัวว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ เออ แต่แบงค์มองจากหน้าไพ่มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดของเขามากกว่า อืม แล้วตอนนี้ energy เขาค่อนข้างดิ่งมากๆเลยนะ ไม่ได้มีความสุขเลย อารมณ์ค่อนข้างขุ่นมัว สิ่งที่เขารู้สึกดิ่ง รู้สึกขุ่นมัว เจ็บปวดเสียใจเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขามีความหวังอะค่ะ เขามีความหวังว่าเขาอยากที่จะได้ เริ่มต้นแล้วกันค่ะ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณนะคะ แต่มันเป็นความหวังที่มันเหมือนกับมันคิดอยู่ฝ่ายเดียว มันเก็บเอาไว้ในใจอยู่ฝ่ายเดียว มันเหมือนมันทำอะไรไม่ได้ที่บางบอกเขาเลยใช้วิธีการสืบส่อง แล้วก็ เอ่อ เลยทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจ มีความรู้สึกขุ่นมัวในจิตใจอยู่ในตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูความรู้สึกของคุณกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าแล้วตัวคุณล่ะ คุณนะคะ รู้สึกอย่างไรกับเขาคะตอนนี้ อืม ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะคะ เออ แบงค์รู้สึกว่าคุณตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วนะ อืม คุณเลือกที่จะ move on ไปข้างหน้าจริงๆค่ะ เป็น energy ของการเริ่มต้นใหม่จริงๆ คุณขอโฟกัสที่ตัวเอง Queen of Pentacles ขึ้นมาเป็นใบที่สอง ขอโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินของคุณนะคะ แล้วก็แม้ว่าดีกว่า แม้ว่าการ move on ไปข้างหน้าของคุณ การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหงาบ้าง อ้างว้างบ้างนะคะ เหมือนรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าคุณขอเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะคะ อืม คุณเลือกที่จะจบจริงๆ เนี่ย เดทขึ้นมาอีกแล้ว เป็นใบที่สอง คุณขอ rebirth นะคะ แล้วก็ในบางท่านนะ Page of Wands ขึ้นมา บางท่านนะคะ อาจจะมีในลักษณะที่คุณได้เริ่มต้นสานความรักความสัมพันธ์กับใครแล้วด้วยเหมือนกันแหละ แต่อย่างที่บอกมันเป็นคล้ายๆช่วงเริ่มต้นเช่นเดียวกัน แต่ไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะ แบงค์มองว่าความรู้สึกตอนนี้ที่คุณมีให้เขาที่สำคัญอย่างหนึ่งเลย คือคุณให้อภัยเขาแล้วค่ะ การให้อภัยนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณสามารถมีความสุขได้ คุณสามารถไปเริ่มต้นใหม่นะ เออกับชีวิตของตัวเองได้แบบมีความสุขมากที่สุดนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีในลักษณะที่ว่าเออห่างกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้วจบกันไปแล้วก็ขออวยพรให้เขามีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ ได้พบเจอคนที่ดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกนะคะของคุณนะคะ แล้วก็เขาค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าแนวโน้มค่ะ แนวโน้มในอนาคตนะคะ คุณกับเขาจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันไหมนะคะ อืม หรือว่าเขาจะ take action อะไรไหมค่ะ Six of Wands ค่ะ The Magician อืม มันเป็น energy ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ขึ้นมาสองใบแล้ว มีพลังงานของ Knight of Wands นะคะ พลังงานของ The Hangman ค่ะ แล้วก็ Hierophant ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แบงค์มองว่ามันเป็น energy ของการที่ มันคงไม่ไม่สามารถที่จะ มาพูดคุยอะไรกันได้ในตอนนี้ มีคนอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ต้องบอกแบบนี้ มีคนอยากเริ่มต้นใหม่ อยากจะมาเอาชนะใจอีกฝ่ายหนึ่ง อยากให้มีการกลับมาค่ะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กันจริงๆ แต่มันเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อะ มันคงต้องเป็นสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายอาจจะต้องก้าวต่อไปนะคะ ในเส้นทางของตนเอง The Hierophant ขึ้นมาอีกแล้ว แบงค์รู้สึกว่า Hierophant ขึ้นมาในการอ่านไพ่ครั้งนี้ถึง สาม ใบ แบงค์มองว่ามันเป็น energy ของพลังงานที่ดีในเรื่องราวนี้นะคะ มันเป็นในเรื่องของการให้อภัย อย่างน้อยตัวคุณเองนี่แหละที่ให้อภัยเขา คุณให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ ให้อภัยกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา การให้อภัยตรงนี้มันเป็นลักษณะคล้ายๆอาจจะเป็นของการตัดกรรมก็ได้นะ อืม ตัดกรรมแล้วให้ทั้งคู่ได้ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ กับชีวิตของตนเองอย่างมีความสุขมากที่สุดนะคะ อืม เป็น energy ที่ดี สุดท้ายค่ะ ขอข้อคิดค่ะ ขอข้อคิดให้กับชาวธาตุไฟค่ะ ว่าตอนนี้คุณควรทำอย่างไรดีนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ปล่อยให้จักรวาลนะคะ ทำให้เธอประหลาดใจบ้าง แบงค์มองว่ามันจะมีเรื่องดีๆนะ เกิดขึ้นนะคะ เอ่อ กับตัวคุณค่ะ ย้ายความสนใจไปเรื่องอื่นซะ มันไม่คุ้มหรอกนะคะ แล้วก็ให้รักตัวเองก่อน แบงค์มองว่า สาม ใบนี้อาจจะสื่อถึงว่า เออ ให้ move on ไปข้างหน้า ความทุกข์ความเศร้าต่างๆเนี่ย ลืมมันไปซะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ ความผิดพลาดนะคะ เปรียบเสมือนขั้นบันไดค่ะ ให้คุณก้าวต่อไป ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะ สถานการณ์นะคะ ของชาวธาตุไฟค่ะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องนะคะ ขออวยพรให้คุณค่ะ มีความสุขสมหวังนะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ